ซื้อกระสุนห้าสิบนัดมาได้อย่างไร
อืม
มันต้องเช็คย้อนไปและต้องปิดสนามยิงปืนนี้
ต้องเอาอย่างนั้นเลย
ต้องปิดครับต้องปิดสนามยิงปืนนี้แล้วก็ดำเนินคดีไอ้พนักงานขายว่า จำหน่ายกระสุนโดยไม่รับอนุญาต
เพราะจริงๆเขา
เขาไม่ได้สนามยิงปืนเนี่ยคุณเข้าคุณหนุ่มเข้ามายิงเนี่ยคุณต้องยิงในสนามคุณเอาออกไม่ได้แม้แต่นัด
ห้ามเขาห้ามเลย ห้ามเลย อืม
เพราะออกไปแม้แต่นัดเดียวเนี่ยถือว่าคุณจำหน่ายกระสุนโดยไม่มีไม่ได้รับอนุญาต
ครับ
นะคุณมีโทษจำคุกแล้ว
ครับผมขออนุญาตได้ไหมฮะอ่าเราขออนุญาตขึ้นภาพ ตอนที่เขายิงปืนเทียนตกของขอขอเบลอนะฮะขอเบลอนะครับขอเบลอทั้งหมดนะฮะอ่า ช่ำชองไหม
เด็กเนี่ยฝึกมาช่ำชองเลยยิงได้ต่อเนื่องขนาดนี้ตึ้ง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 เนี่ยนะแต่ถือว่ายังไม่ชำนาญเป็นเซียนเท่าไหร่นะฮะเพราะยังขยับมือ
มือยังสั่นอยู่ใช่ไหมครับ
ยังขยับ ไม่ใช่มือยังสั่นเขายิงปึ้งปึ้งปึ้งปืนมารีคอยแต่ปืนนี้ไม่ใช่แบงก์กันนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอท่านทำมือให้ให้ให้ดูอีกทีครับเมื่อกี้คือยังไงนะเด็กคนนี้ยิง
เปิดเวลาเขายิงไปเนี่ยตึ้ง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 เขายังขยับมือเงี้ยคือยังกระจอกอยู่อะนะ
อ่า